สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆก็กรุณาอย่าลืมนะครับกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่3ที่จะมาพูดถึงในเรื่องของปัญหาเกาะกูดที่หลายฝ่ายตอนนี้ <coughs> นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนไทยเนี่ย เริ่มขวัญหนีดีฝ่อว่าหลังจากที่มีการไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภาษีจนกระทั่งเหลือ 19% เราจะต้องเสียทรัพยากรธรรมชาติ ทางทะเลหรือไม่อย่างไรผมฟันธงเลยนะเป็นที่รู้กันยังไงก็โดน แต่ที่มันน่ากลัวกว่านี้คือมันปล่อยให้มีการให้อเมริกาเนี่ยสามารถมาสำรวจทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลของเราได้อันนี้น่ากลัวมากครับหมายความว่าไงต่อไปนี้มันเจอที่ไหนมันก็ mark จุดไว้เจอที่ไหนก็ mark จุดไว้ ถ้าเกิดสมมติมันไม่ได้ดังใจมันก็ก่อปัญหาแบบไทยกับเขมรอย่างเงี้ยอาจจะก่อปัญหาเรื่องนี้เพื่อต้องการที่จะเอาพลังงานธรรมชาติเพราะอะไรรู้ไหม เพราะสหรัฐมันทะเลาะกับจีนเพราะสหรัฐมันทะเลาะกับรัสเซียสหรัฐมันทะเลาะกับพวกโลกตะวันออกกลางพวกมีบ่อน้ำมันมันทะเลาะดังนั้นเนี่ยสหรัฐมันต้องการอะไรครับสหรัฐมันต้องการทรัพยากรธรรมชาติให้มากที่สุดเป็นพลังงานสำรองเอาไว้เผื่อก่อสงครามแล้วก็อ้างว่าการก่อสงครามของสหรัฐก็คือการอ้างว่าเพื่อมนุษยธรรมเพื่อมนุษยชน ทำตัวเองเป็นจักรพรรดิโลกทำตัวเองเป็นผู้นำโลก อันนี้คือสิ่งที่สหรัฐเขาทำอยู่ผมว่าคนไทยก็ดูออกผมว่าคนทั้งโลกก็รู้ ว่าสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่น่ารังเกียจขนาดไหน สโลแกนของสหรัฐคืออเมริกาต้องมาก่อนเห็นไหมครับนี่คือสโลแกนของเขาและเสร็จทีนี้ทำไมวันนี้ผมต้องมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะโดนดูดน้ำมันจากอะไรฮะจากข้างล่างไอ้50-50นั้นไม่มีอยู่จริง 100% น่าจะเป็นจริงมากกว่า นะครับ วันนี้เองเลยมันก็เลยไปมีเรื่องของอดีตนักเรียนนายร้อยทหารของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็คือคนไทยที่ไปเรียนฝรั่งเศสเนี่ยปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นนายพันนายพลกันไปหลายคนแล้ว แต่มันมีการร่วมมือกันไปค้นคว้าที่หอสมุดนะครับของรัฐบาลฝรั่งเศสแล้วก็นะครับสำนักจดหมายเหตุของฝรั่งเศสไปปรากฏว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะเอกสารที่มันอยู่ในหอสมุด หอจดหมายเหตุ มีรู้สึกจะอยู่ที่หน้า 83นะครับเล่มที่83หรือหน้าที่83บรรทัดที่37อะไรประมาณนี้นะผมจำไม่ได้นะ เขาบอกว่าในเอกสารสนธิสัญญาของฝรั่งเศสมีภาพถ่ายประกอบพร้อมเลยนะครับซึ่งเป็นภาพถ่ายแผนที่ เขาบอกว่า กรณีเกาะกูดเนี่ย นะครับให้อาศัยเส้นให้อาศัยแนวธรรมชาติ เป็นหลักในการชี้ ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนจุดไหนเป็นของใคร แล้วถ้าเกิดจุดนั้นที่จะต้องชี้ไม่มีเส้นไม่มีหลักธรรมชาติก็ให้ไปตกลงกันว่าจะแบ่งกันยังจะตีเส้นกันยังไงโดยจะต้องไม่ทำให้สยามเสียประโยชน์ นั่นก็คือหลักหมุดที่73ที่เรามีอยู่ตรงนั้นแล้วก็ส่องออกมาจากเนิน นะครับเท่าไหร่ฮะ24ไมล์หรือ12ไมล์ทะเลก็จะเจอตรงนั้นเป็นเกาะกูเนี่ยเป็นของเรา ตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสว่านะครับเกาะแก่งต่างๆนั้นให้เป็นของสยามเป็นผู้ดูแล เป็นเจ้าของนะพูดง่ายๆซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับไอเอกสารชุดนี้เนี่ยตบหน้านายมาครงเลยฝรั่งเศสตบฉีกหน้าคนฝรั่งเศสทั้งหมดเลยว่านี่ไงก็บรรพบุรุษมึงไปทำเอาไว้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งการเจรจาทั้งหมดมันเป็นสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสไม่ใช่สนธิสัญญาสยามกับอะไรฮะกับเขมรไม่มี มันเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศสที่จะต้องมาคุยกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขมรแม้แต่นิดเดียวเลยเพราะตอนนั้นมันเรียกสยามอินโดจีน มันเป็นแผนที่สยามอินโดจีนซึ่งตอนนั้นไม่มีเขมรอยู่ในแผนที่ มีแต่ของเราแล้วไอ้ฝรั่งเศสมันก็เอาอะไรครับเอาพระตะบองเสียมราชศรีโสพลปัจจันตคีรีเขตนะครับเอาไปเกลี้ยงเลยแต่มันยกเกาะแก่งต่างๆให้เราหมดแม้กระทั่งเกาะกงเองก็เป็นของเราแต่วันเราไม่ได้ไปเอากลับมา เราเป็นสุภาพบุรุษเขาบอกไม่ใช่ของคุณเราหยุดทันทีแต่อะไรที่เป็นของเราเราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ของคุณนะมันบอกกูไม่สนกูจะเรียกกูจะเอามาเพราะชื่อเหมือนกูชื่อคล้ายกูเตียคะเนียโจยคะเนียกระดอทมทมอะไรพวกเนี้ยอะไรที่เป็นทมทมอะไรที่เป็นก้อนอิฐก้อนปูนเศษอิฐเศษปูนเป็นของกูหมดมึงห้ามเท่าไหร่กูก็ไม่ฟังแต่ถ้ากูห้ามสยามสยามหยุดสยามหยุดโดยอัตโนมัติบอกไปพวกเราไปถอยตั้งหลักกันใหม่ทำให้เสียดินแดนทำให้เสียพื้นที่ไปเยอะ ผมอยากจะฝากบอกอย่างนี้นะครับว่า เราจะเสียปราสาท โดยการพังทำลายแม่งทิ้งซะ เรายังซ่อมแซมขึ้นมาได้ แต่ถ้าเราเสียแผ่นดิน เราเสียแผ่นดินไปเราเอาคืนกลับมาไม่ได้ ผมอยากจะฝากกองทัพเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้กองทัพเรือเนี่ยนะครับเราจะยอมเสียตรงนี้ไม่ได้ถ้าวันหนึ่งเราต้องมีความจำเป็นต้องทำการรบกับสหรัฐ ผมเชื่อว่าในหลายประเทศเขาก็ไม่เห็นด้วยกับสหรัฐ นะครับทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีผลประโยชน์หมด เราเคยรบชนะฝรั่งเศสมาแล้ว ฝรั่งเศสต้องถอยกราวลูดมาแล้ว เราจึงยกย่องวีรชนบรรพบุรุษเราเราก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขึ้นมา ให้ได้คนไทยให้ได้จดจำให้ได้เรียนรู้ว่าอดีตบรรพบุรุษของเราต้องเสียเลือดเสียเนื้อมาเพื่ออะไรฮะปกป้องอธิปไตยของไทย ต่อให้คุณเป็นชาติมหาอำนาจยังไงคุณก็ไม่สามารถที่จะลบเลือนแผ่นดินไทยออกไปจากแผนที่โลกนี้ได้ แล้วการกระทำของคุณที่อ้างว่าทำเพื่อประโยชน์ของโลกทำเพื่อสิทธิมนุษยชนทำเพื่อมนุษยธรรมล้วนแล้วแต่คุณไปดูดเอาน้ำมันคุณไปปล้นเอาพลังงานเขาหมดนี่คือสหรัฐอเมริกา ประเทศอิรักเป็นตัวอย่างที่ดีอิรักเป็นเพื่อนสนิทกับอเมริกามาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายเพียงแค่ต้องการน้ำมันเท่านั้นสหรัฐอเมริกาพร้อมหักหลังและถล่มอิรักลาบเป็นหน้ากองเลย จนทุกวันนี้อิรักเองก็ยังรบยังฆ่ากันไม่จบ เรื่องราว20 30 20 กว่าปีที่ผ่านมา จอร์จ ดับเบิลยู บูชเป็นคนสร้างตราบาปนี้ขึ้นเอาไว้ในประเทศอิรัก จนป่านนี้ยังฆ่ากันไม่จบเลย นะครับอิสราเอล กับปาเลสไตน์ ก็เป็นตราบาปของอังกฤษและสหรัฐ ไปทำให้พี่น้องปาเลสไตน์ซึ่งเป็นพี่น้องชาวมุสลิมบาดเจ็บล้มตายอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลเพียงเพื่อสนองตัณหาตัวเองว่านี่คือแผ่นดินพันธสัญญากูก็นึกถึงว่าพระเจ้าเข้าฝันปรากฏว่าไม่ใช่ครับเป็นพันธสัญญาที่อังกฤษไปสัญญากับอิสราเอลเอาไว้นี่กูงงเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือนะครับกำจัดนักการเมืองชั่วๆฉีก MOU 44 ทิ้งให้มันจบ จะได้หมดปัญหาไป ถ้าตราบใดเรายังมี MOU อยู่และ MOU ทั้งสองฉบับไม่ว่าจะเป็น 43 หรือ 44 ซึ่งเป็น MOU ที่ผิดกฎหมายทำไมกองทัพไม่ประกาศไปล่ะครับว่าเป็น MOU ที่มันผิดกฎหมายมันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ถ้ากองทัพประกาศเรายกเลิก MOU 3เรายกเลิกฝ่ายเดียว เราไม่ยอมรับ นะครับเพราะว่าไอ้คนไปทำเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วทำให้เสียดินแดนไอ้ MOU เนี่ย <coughs> มันจะทำให้เราเสียดินแดนไม่ใช่อะไรหรอก ผมถึงบอกปราสาทตาควายถ้ามันเกิดมีการต่อสู้กันปะทะกันจริงๆผมอยากจะฝากกองทัพอากาศหย่อนไข่ไปให้มันพังลาบเป็นหน้ากอง ปราสาทพังเรายังซ่อมได้แต่แผ่นดินเสียไปเราเรียกคืนไม่ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถที่จะสนับสนุนผ่าน QR Code หรือซื้อปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้เอาละครับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คืนนี้ 2 ทุ่มสวัสดีครับ